ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับท่านได้ งานก่อสร้าง ลานกีฬาอเนกประสงค์มานะครับ ก็เลยขอท่านว่า ขอทำคลิปหน่อยนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปหามีอะไรบ้าง นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของสพท.กลุ่มออกแบบและการก่อสร้างนะครับผม ตรงนี้นะครับ เราจะไปดูว่า ตัวปล.4 มีอะไรบ้างนะครับและก็แบบรูปรายการ ว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะมีอยู่นะครับตัวที่เป็น Excel ปี 2564 ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไป เป็นแบบรูปรายการ ตัวนี้เป็นแบบของกรมพละศึกษาผมก็จะเข้าไปดาวน์โหลด นะฮะ ตัวนี้นะครับเราสามารถมาหาอาคารประชุมอะไรได้นะครับ เป็นมุมมองรายการนะครับตัวนี้ ลวดหนามมาแล้วที่ของผมเป็น สนามฟุตบอลสนาม กีฬา บาสเกตบอลสนามลานกีฬาอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็จะไปคลิกตรงนี้ แล้วก็ คลิกขวานะครับดาวน์โหลดมา ค้นหาไม่ได้ รอแคส เราคลิกเข้าไปนะครับ หรือ เราคลิกเข้ามาก็มันจะมีคำว่า ไฟล์ครับผม มันจะมี ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเมื่อกี้มันโหลดไม่ได้ก็ลองคลิกดาวน์โหลดตรงเนี้ย ว่ามันจะได้ไหมMicrosoft Excel XLS นะครับผมก็ จึ๊บมาให้ไหมออกมาครับทำอย่างนี้มานะครับผมก็จะ เซฟไว้ นี่คือเราได้มาแล้วนะครับลานกีฬาอเนกประสงค์แบบกรมพละศึกษา ครับผม ก็ ประมาณนี้ผมก็จะปิดไปก่อน ต่อไปเราไป จะเอาอะไรนะครับเราจะอะไรนะย้อนกลับไปก่อน เมื่อเป็นแบบรูปงวดงานนะครับตัวนี้ เราได้ Excel ไปแล้วก็ปั๊บผมก็คลิกเข้าไปตรงนี้ ไปดูแบบฟอร์มแบบรูปงวดงานนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าเราได้อะไรตัวนี้เป็นแบบ ลวดหนาม น้ำห้องส้วม อาคารเรียนแบบสพช อยู่ตรงไหนบ้าง ห้องน้ำถนนคอนกรีตแบบรั้วลวดหนาม รั้วลวดหนามอาคาร 19.10 อาคารเรียน สนามฟุตบอลรั้วมาตรฐานรั้วมาตรฐานบ้านพักครู สนามบาสเกตบอลแบบบ้านพักครู ทำไมผมยังไม่เจอ นี่ครับลานกีฬาเนี่ยประสงค์อยู่ลำดับที่4ครับแต่ว่าของผมมันฉลับ มันอยู่ข้างล่างนะครับก็คลิกเข้าไปครับผม เนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึง ไม่ทราบว่า มัน ข้างล่างสุด ขอคลิกขวาดู ดาวน์โหลดได้ไหมดาวน์โหลดทั้งหมดพร้อมกันเขาจะบิดอัดไฟล์อยู่ตรงนี้ครับ รอแป๊บหนึ่งครับผมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่มาเอา เข้าไปก็ได้ครับเอา ประมาณราคาก็เป็นตัวเดิมครับตัวนี้เป็นประมาณราคาที่เป็น ตัวนี้ นะครับ ผมเลือกเซ็นมาเรียบร้อยเนี่ยดาวน์โหลดก็ได้ครับผม ไม่น่าจะมีปัญหา ไม่ให้ดาวน์โหลด ครับผม ไม่ให้ดาวน์โหลดผมก็เซฟครับลองคลิกปริ้นครับแล้วก็ ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งจะให้ไหม ให้ครับทีเนี้ย เรื่องผมใจ ผมบอกว่า แบบฟอร์มอันนี้เป็นแบบรูปรายการ แบบรูปและรายการนะครับผม ก็จะเซฟไว้ มาแล้ว กลับไป ตัวนี้มาแล้วผมปิดไปนะครับผม ย้อนกลับไป ตัวที่2มาตัวที่1ไปแล้ว ครับแบบลานกีฬาครับทีเนี้ยที่เราจะต้องการนะครับ แบบใช้วีโอมา2564มาแล้วนะครับ นี่ฮะแบบลานกีฬาก็ เป็นไอที เซฟ ทีนี้ ไปที่งวดงานครับ ก็คือระยะเวลาของเขาอยู่ที่60วันนะครับจ่าย 100% ครั้งเดียว นะครับ ตัวนี้ แบบงวดงานยังไง นะครับเราจะเห็นชัดเจน
ข้อที่หนึ่ง เขาถามว่า what does this
โอเคครับ
ไซ
เสร็จ ก็ได้มาแล้วครับผม เรียบร้อย
มันเป็นรูปไฟ
นะ มีอะไรต้องใช้อีก
เป็นรูปไฟแล้วก็มีเครื่องหมาย
หลังจากแบบรูปรายการแล้วเมื่อกี้ผมลืมไป วันนี้ผมเอาโฟก็ได้ นะครับ เมื่อกี้ มีอีกอย่างอื่นอีกไหม อันนี้หนังสือรายการมาตรฐาน เป็นอะไร นะครับเนี่ยรายการมาตรฐานแบบก่อสร้างตัวนี้ครับปี64มาแล้วเราก็สามารถ ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ได้นะครับ เพื่อจะ ขายพวกค่าแรงอะไรพวกนี้อยู่ในนี้นะครับ
ถ้าเป็นรูปไฟ ที่ทำอะไรไม่ได้
มันช้า นะครับ คลิกดาว เขาเรียกว่าอะไรครับราคา วัสดุ แต่ก็ค่าแรง คนขี่ เซฟ ก็จะมีมาให้เรา มาตัวนี้เขาเซฟมารู้สึกว่าจะก๊อปได้นะครับตัวนี้ มาแล้วผมปิดไปนะครับปิดไป เมื่อได้มาแล้วเราจะทำยังไงครับ ตอนนี้ผมเซฟตรงนี้ ก็คือดูงบที่ได้รับจัดสรรครับผม คือตัวนี้เป็นลานกีฬาอเนกประสงค์นะครับงบที่ได้รับจัดสรรคือ 15,900 159,100 นะครับแต่มาดูที่แบบรูปรายการที่เรา โหลดมา ที่ PDF ผม ไปเก็บไว้ไหน อยู่ที่เบิกจ่ายเนาะ ลานกีฬาอเนกประสงค์ตัวนี้ มันมีอะไรบ้างนะครับ มาดูที่ปล4กนะครับถ้าเราสังเกตตัวนี้จะเป็นปล4กตัวนี้เป็นปล4ขครับผม ตรงนี้ นี่เขาปรับราคาวันที่7 สิงหาคมนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีการถมบัตรบดดินอยู่13แต่ว่ารวมแล้วไปดูที่ปล6ครับ งบเท่าไหร่ครับปล6 169,870เพราะฉะนั้นเกินไปอยู่ 10,000 บาท นะมันจะเกินไป 10,000 บาทตัวนี้ค่าครูบัตรจัดซื้อและสั่งซื้อเนี่ยถึง เรา ที่ตรงนี้นะครับ มาจากปล5เป็น53นะครับปล5ตัวไหน ป M53 เป็นตัวเนี้ยสรุปค่าครุภัณฑ์สั่งซื้อ ตัวนี้นะครับ M53 ตัวนี้ ในเมื่อมันเกินเราจะทำยังไงข้อที่1นะครับ ในการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางเนี่ยอาจจะยืนยันราคานี้แต่ว่าแจ้ง ในฟอร์มตัวไหนฮะ นี่ฮะเมื่อเราแต่งตั้งแล้วมันจะมีรายการ ตารางวงเงินที่เป็นบก06นะครับอยู่ ตรงนี้ ต้องแจ้งว่าเรามีงบเท่าไหร่ครับตัวนี้ต้องพิจารณานะครับ ก็คือแจ้งวงเงินที่ได้รับจัดสรร เราได้แค่ 159,100แต่ว่า ราคากลางอาจจะเป็น 160,000 นะครับ ตัวนี้ไม่ผิด นะครับแต่ว่าจะต้องแจ้งให้เขาทราบว่า ราคาที่เงินที่เราได้รับจัดสรรนั้นเท่านี้นะครับคุณจะต้องทำไม่เกินนี้ แต่ว่าราคากลางที่กำหนดให้เนี่ยคุณสูงกว่า คุณจะยอมรับได้ไหมนะครับตัวนี้เป็นข้อตกลงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นรายงานขอจ้างนะครับที่เป็นแบบฟอร์มนะครับ บางที่ก็ใช้ ตรวจรับคนเดียวนะครับตัวนี้อาจจะพิมพ์ออกมาจากระบบได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะต้องดูว่า เขตเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างผมมาดูที่งานก่อสร้างที่เป็นเฉพาะเจาะจงนะครับเขาบอกว่า บันทึกข้อความรายงานก่อสร้างเอกสารแนบจ้างเขาไม่ได้บอกว่าใช้มาจากตรงไหนนะ แต่ถ้าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุแต่ถ้าคณะกรรมการกำหนดราคากลางก็แสดงว่าในนี้มันไม่มีคณะกรรมการ จัดซื้อจัดจ้างเราก็ไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง ตัวนี้ขออนุมัติปริมาณงานราคากลางนะครับแล้วก็แบบบก.06นี่ฮะก็เราไล่ ตามนี้ครับ ไล่มาอันนี้ขอ อนุมัติ อันนี้ แต่ตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางแต่ตั้งคณะกรรมการเนี่ยเป็นใบคำสั่งแต่งตั้งรายงานก็คือขออนุมัติใช้กำหนดราคากลางแล้วก็ตารางวงเงินบก.06 ตรงนี้นะครับเราจะต้องให้แน่นอนนะ พิมพ์แนบปล456นะครับโดยมีปล456ของคณะกรรมการกำหนดราคากลาง ปล456คณะกรรมการกำหนดราคากลางก็จะประมาณ เป็นแบบนี้นะครับรูปแบบ หน้าตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้ของผมเป็นซ่อมแซม นะครับ สถานที่ก่อสร้างปริมาณประมาณราคาเงินคณะกรรมการ กำหนดราคากลาง เกิดขึ้น ประธานชื่อให้เรียบร้อย นะครับ นี่นะครับอันนี้คือเอกสารที่เราจะต้องเตรียม นะครับทีนี้ ว่า เราจะสร้างแล้วก็แนบตรงนี้ครับรายละเอียดแนบท้ายว่าเป็นงานอะไร นะครับตัวคือนี้คือตัวแนบอีกตัวหนึ่งนะครับกับปล ถ้าเราเป็นงาน ก่อสร้างตอนนี้เราจะบอกว่าก่อสร้างนะครับราคาเท่าไหร่หนึ่งงานราคาตรงนั้น เท่านี้อันนี้สำหรับตัวนี้มันเป็นแบบที่ผมใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซม ครับ อันนี้คือเอกสารที่เราจะต้องเตรียมเพื่อที่ จะไปทำให้ลง ระบบ ในการกระทำโครงการครับ ก็ สำหรับที่นี้นะครับผมก็จะอยู่เท่านี้ก่อนต่อไปก็จะพาเข้าไปทำในระบบ EGP นะครับผมก็สวัสดีครับ